โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในหัวข้อของปราณหมอกนะครับทุกคน ปราณหมอกมันเก่งยังไงนั่นเหรอ เพราะว่าคงมีแต่คนอยากรู้นะสิ มา เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง โอเคนะครับ ถ้าพูดถึงปราณหมอกอ่ะ คุณนึกถึงอะไร คุณก็ต้องนึกถึงหมอกสิ ข้อดีของปราณหมอกนะครับ คือ มันเท่เหี้ยข้อแรกเลยที่คุณนึกออกอ่ะ เท่ชิบหายเลยครับเวลาใช้หมอกเนี่ย โอเค ส่วนข้อที่2ครับ ปราณนี้มี skill หลุดเคาน์เตอร์นะครับ คือท่า3นะครับ คือถ้าโดน combo อยู่อะมึงกดท่า3ปั๊บ มึงจะหลุดจาก combo เลยครับทุกคน โอเค ส่วนข้อที่3นะครับ มึงอับไปอ่านข้อ1นะครับทุกคน โอเค นี่ก็เป็นสำหรับข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียน่ะเหรอทุกคน คืออย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับ แล้วผมนึกออกเนี่ย ตอนเล่นปราณหมอกเนี่ย มันจะเป็นภาพของการที่ใช้หมอกนะครับทุกคน เพราะมันก็ชื่อว่าปราณหมอกนะ แต่ปัญหามาอยู่ตรงนี้แหละ เวลากดท่า4ใช่ปะ ถ้าคอมมึงสเปคต่ำๆหรือกากอะคอมมึงอาจจะแหลกได้ครับทุกคน แล้วมันจะทำให้คนฟันต่อไม่ได้ พอฟันต่อไม่ได้มันก็ฟันเราสวนนะครับทุกคน แล้วเราก็โดนสวน แล้วเราก็ตายหา แต่ส่วนใหญ่ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับ ส่วนข้อ2ครับ ปานนี้คือ ulti แม่งเหี้ย กูอยากบ่นมากๆเลยอะ ulti มันไม่ได้กดใช้ยากอะไรนะครับทุกคน แต่ ulti มันไม่สามารถกดกับ skill ได้นะ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามใช้ปราณสัตว์ป่าครับ แล้วเขาวิ่งมาจ้วงทุกคนน่ะ ทุกคนกด ulti สวนใช่ปะ มันก็ยังจะโดนจ้วงอยู่ดีครับทุกคน เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ ปราณหมอกมันกดเคาน์เตอร์ท่าที่เป็น skill ไม่ได้ครับ โอ้โห คือแบบเป็นอะไรที่ Amazing มากๆ นอกจาก ulti จะใช้ยากแล้วมึงยังเคาน์เตอร์ท่าที่เป็น skill ไม่ได้อีก เยี่ยมจริงๆ โอเค ส่วนอย่างที่3นะครับ ปราณนี้ไม่มีท่าตามคนนะครับ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามนี่แบบเล่นปราณอัศนีมาแล้วมันจะตายหา มันกดท่า2รีบพุ่งหนีมึงอ่ะเหี้ย มึงก็ตามมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่าของมึงอ่ะไม่มีควยอะไรที่ตามคนได้เลยนะครับทุกคน คือแบบมันก็มีอะไรอ่ะปราณหมอกอ่ะ มึงก็ชุ่งชิงชุ่งชิงชุ่งชิงหมอกกระจายหมอกฟุ้งแบบนี้อ่ะเหี้ย คือมันก็ตามเขาไม่ทันอยู่แล้วครับ มันเป็นปราณแบบเน้นยืนสู้นะครับทุกคน กูก็ว่าจะปิดคลิปแล้วแหละ แต่กูก็ลองเอาปราณหมอกลงไปเล่นดูนะครับ ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
My life be like.
โลมาน่าเสร็จแล้วนะครับ